สวัสดีค่ะ พบกับอินางยุ้ยชาแนล
โอ้ย
ว่า
น่ากลัว
ปลาเขาเอิ้นปลายังนี่
โอ้ยจับถึงยายเนี่ย
ปลาตะเพียน
มากินข้าวกินข้าวกินข้าวป้าข้าวดง โดยเชฟแมม เมของข้าพเจ้าเอง สิก้อย ในปลาหลายหลาย
อีหนูยุ้ยเฮ้ยอีหนูยุ้ยสายาอีสวยจ้ะ
เอออีสวย
แช่แนว
ฝุ่นท่าฝุ่นกันคือกันได้เลย
อีสวยชาแนล
ฝุ่นท่าฝุ่นคือกัน
เออ
ท่าฝุ่นกัน
ถ้าหุ่นกะ
ถ้าคุณกับยายโหนก Channel
ท่าฝุ่นกันคือกัน
ถ้าหุ่นกะบ่เห็นหยังถ้าหุ่นกะ
เจ๊เออ
เซลฟี่เนาะกะเซลฟี่อะนะ
เจอือเจโหนก Channel
น้ำปีกอยู่หุ่น
เออ บ้านน้ำปีกว่าสั
ชแนลชแนล
รสน้ำตาลมาหั่น
ต่อไปก็ลงน้ำตาล
พิกัดลงน้ำตาลน้ำปีก
อันนี้ตัวใหญ่สุดปลาซ็อกเกอร์
ปลาช็อกเกอร์ ปลาช็อกเกอร์ก็มียายอือจับคือแน่
โอ้ยบักหลายหนึ่งปลาสะเกิด
ยายอือจับปลาช็อกเกอร์คือแน่
ทายไปเบิดหม่องแน่
เออ
อันบาดมันบ่เข่าหาอัน
มันบอบี้อะไรย่ายแม่มสองดวงซ้ำนั่นล่ะ
เมืองนี่ผู้ซอย
ก็ขึ้นไปหาแน
อันนี้ปิ้งปลา
วขีดมีดอยู่เทิงนั่น
มีป้าว่าหา
กะสิโซเลกันแน่จักหน่อยเด้อค่ะ พี่น้อง
เถียงกันเนาะ
อีนี่กา เล่นในโทรศัพท์จ้าเล่นหลังจากที่เล่นไพ่แล้วแล้ว
ใส่ยี่บ้า
อันนี้คือปลา
เป็นหน่อยเป็นหน่อย
ปลาน้อย
เป็นหน่อยให้ตายจีเรือไปปล่อย
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งปลาใหญ่กัน ปลาใหญ่ตัวหนึ่งก็เห็ดแล้ว อันนี้คือ
ปลาใหญ่สุด ปลาใหญ่สุดแม่
ไหนปลาช็อกเกอร์
ปลาจ็อกเกอร์
ปลา
มา
ใหญ่สุด
ช็อกเกอร์
ไม่มาใส่มาไม่ใส่กับอียุ้ย
ใหญ่สุดแม่ใหญ่สุดด้วยนี่
นี่ มาสิรีวิวให้
เออ รีวิวมา ติดตามได้ในช่องอินางยุ้ยชาแนล
สายาเรียกอี
ฉายาอีสวย เออ
ขี่แม่ปลาดุก
มันนี่ลงมาพี่ถือคนละตัวหันหนังมาพี่